สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องนิราศเมืองแกลง ผู้แต่งสุนทรภู่ประเภทกลอนนิราศ จุดมุ่งหมายแต่งเพื่อบรรยายการเดินทางไปเมืองแกลงจังหวัดระยอง และแสดงอารมณ์คิดถึงนางอันเป็นที่รัก เนื้อเรื่องโดยละเอียด สุนทรภู่เริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อไปเยี่ยมญาติฝ่ายมารดาที่เมืองแกลง ขณะเดินทางผู้แต่งเล่าถึงสถานที่ต่างๆที่ผ่าน เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำบางปะกง มีการบรรยายความสวยงามของแม่น้ำ บ้านเรือน และผู้คนระหว่างทางยังกล่าวถึงตำบลเมืองต่างๆที่พบเจอพร้อมบรรยายท้องถิ่น เมื่อเดินทางเข้าป่าได้บรรยายถึงความลำบากและอันตรายจากป่าเขาสัตว์ร้ายและความเหนื่อยยาก ถึงกระนั้นผู้แต่งยังใช้โวหารงดงามพรรณนาธรรมชาติ เช่น ภูเขา น้ำตก ลำธาร ต้นไม้ และสัตว์ป่า ระหว่างการเดินทางสุนทรภู่แทรกอารมณ์โศกเศร้าคิดถึงนางอันเป็นที่รักตลอดเวลาเปรียบเสมือนการเดินทางกายควบคู่ไปกับการเดินทางของใจ เมื่อไปถึงเมืองแกลง ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพระยาสุนทรสงครามเจ้าเมืองแกลง และมีการเล่าถึงความผูกพันกับท้องถิ่นนั้น และจุดเด่นทางวรรณศิลป์ การพรรณนาโวหาร ถ่ายทอดภาพธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ผู้คน และบรรยากาศได้งดงามมีชีวิตชีวา การเปรียบเทียบใช้โวหารอุปมาอุปไมยทำให้ผู้อ่านเห็นภาพชัดเจน เช่น การเปรียบความคิดถึงกับความเจ็บปวดในใจ อารมณ์สะเทือนใจ แทรกความคิดถึงนางอันเป็นที่รักอยู่ต่อเนื่อง ทำให้เนื้อเรื่องมีความงดงามและความเศร้าแฝงคติสอนใจ เตือนสติเรื่องความไม่แน่นอนของชีวิตและความลำบากในการเดินทาง ต่อไปคุณค่าของเนื้อเรื่อง ด้านเนื้อหาทำให้เห็นภาพเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพไปเมืองแกลงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ด้านสังคมและวัฒนธรรม สะท้อนความเป็นอยู่ของชาวบ้าน วิถีชีวิต และประเพณีในท้องถิ่น ด้านอารมณ์ แสดงความรัก ความคิดถึง และความโศกเศร้าได้อย่างลึกซึ้ง ด้านวรรณศิลป์ แสดงถึงฝีมือทางกลอนของสุนทรภู่ที่มีเอกลักษณ์ ใช้ภาษางดงามและกินใจ สรุปใจความสำคัญ นิราศเมืองแกลง เป็นงานนิราศที่สุนทรภู่แต่งขึ้นเพื่อบันทึกการเดินทางจากกรุงเทพไปเมืองแกลง โดยถ่ายทอดบรรยากาศ เส้นทาง ธรรมชาติ ผู้คน และประสบการณ์ต่างๆ ที่พบเจอ พร้อมทั้งแทรกอารมณ์รักและความคิดถึงอย่างลึกซึ้ง ทำให้ผลงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นบันทึกการเดินทาง แต่ยังเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนอารมณ์ ความงดงาม และวัฒนธรรมในยุคนั้นได้อย่างโดดเด่น ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ